ที่นี่นะครับ วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ที่นี่ตามมาเลยครับว่าผมเรียนยังไงครูเป็นยังไง อุปกรณ์พร้อมไหม ทุกอย่างจะรวมอยู่ในคำตอบที่นี่นะครับ มาเลยครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ ห้องผมอยู่ทางนี้เลี้ยวซ้าย นี่นะครับ ห้องถึงแล้วครับ ถึงแล้วนะครับ ห้องนี้แหละครับ
ไหนไหนแนะนำคุณครูด้วยครูชื่ออะไรแล้ว
นี่นะครับครูอลินเป็นครูสอนนะครับ
ใจดีไหม
ใจดีมากครับนี่เดี๋ยวโชว์ นั่นคือ นี่นะครับเดี๋ยวจะเรียนแล้วครับโปรดเอากล้องออกไปก่อน
อ่ะโอเคจับเอานี่ใหม่นี่ใหม่เอาตรงนี้ไปนะหนึ่งสอง ขออีกสองรอบ
ยังเริ่มเรียนแรกครับ
มาต่อ
แต่ตอนนี้ มันอาจจะเบาไปหน่อยแต่ตอนนี้ปานกลางเลยนะครับโอเคเรียนต่อ
โอเค17
เจ็ด
อ่านดู
เมื่อกี้ดูไปแล้วนะครับการเรียนของผมนะครับ ครับและถัดจากนี้จะไป
แค่ขี้มูก
ครูให้พัก10 วินะครับเดี๋ยวรออีก10 วิผมจะกลับมา <laughs> นี่นะครับกลับมาแล้วจาก10 วิที่แล้ว แต่ คิดว่ามันหนวกหูเกินไปนะครับทุกคนในที่บ้าน
ไม่ครับ
เอา
เอาอีกครับ เอาอีก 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 เอาอีก
จัดไปครับ
เอาอีก
ยังไง
เอาอีก
ไม่เอาละ
8 9 10 action
เร็วเกิน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
กลับมาแล้วนะครับจาก10 วิที่แล้วครับโอเคเรียนต่อ อย่าคิดนะครับว่าตอนนี้เราเป็นมินเนี่ยนไม่ใช่เลยนะครับนี่ ถอดเผยโฉมนะครับเรากำลังรอเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าเบนโตะแล้วเราจะไปกินข้าวกันนะครับแต่เขาตัวใหญ่มากจนทุกคนต้องอึ้งนะครับไปดูกันเลย อย่าตกใจนะครับว่าเป็นคนแก่หน้าเหลือง นะครับนี่คือเบนโตะเพื่อนของผมนะครับที่มาในวันนี้ส่วนนี้ปลายเพื่อนของผมนะครับที่มาในวันนี้วันนี้เราจะไปที่ไหนกันเนี่ย ไม่รู้พี่ โอเค เดี๋ยวไปเลยนะครับไปเลยครับไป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 ผิดทาง
เราอยู่สถานีนี้
วันนี้เราจะซื้อตั๋วนะครับเราอยู่ที่15สยามตรงนี้เราจะไปพร้อมพงษ์31
เราก็หยอด
ครับหยอด
หยอดตรง หยอด ไม่เป็นไรไปสิหยอด
หยอด
แล้วก็ กด31ก่อนกด31
ไหน
นี่ไงอันนี้15 บาทอันนี้31 บาทอะไรนี่ มา
โอเค
แล้วหนูก็หยอดใช่ไหมไปหยอดนะ
รับเงินทอน
เราจะไปสถานีอะไรนะคะ
ไปสถานีพร้อมพงษ์ครับ
Next station พร้อมพงษ์
เอาไป เอาเลย
Next station พร้อมพงษ์ Next station พร้อมพงษ์
Next station พร้อมพงษ์ไป ตัดตัด ครับใช่ครับเรากำลังขึ้นบันไดเลื่อนเดี๋ยวมีอีกมุกหนึ่งบันไดเลื่อนไปแต่ใจไปหาเธอ
รอรถไฟมาอยู่นะครับ
ใช่ครับเรากำลังรอรถไฟครับ ตอนนี้รถไฟออกแล้วเราขึ้นไม่ทันรีบตามเร็ว
ขบวนต่อไป เรารอขบวนต่อไปอยู่นะคะ
โอเคเข้าใจแล้วครับ
บอกยังรอรถไฟฟ้าบอก
รอรถไฟฟ้าครับไม่ใช่รถไฟครับ
รถไฟฟ้าอะไรมาหาอะไรมาหา
เรากำลังรอรถไฟฟ้ามหานครนะครับ
ไม่ใช่ครับเดี๋ยวกำลังรอรถไฟฟ้ามาหากับเธอนะคะ มีอะไร
ย่อว่าไงครับ
ย่อว่า
รฟท
ไม่ใช่
BTS
อันนี้เรียกย่อว่ารถไฟฟ้ากทม BTS
BTS
นี่เราอยู่บนรถไฟฟ้านะครับ
ใช่ครับเราอยู่บนรถไฟฟ้านะครับ เราควรจะต้องอ่านแผนที่ตอนเราอยู่บนรถไฟฟ้ามันเป็นบรรยากาศที่ดีมาก
เราไม่รู้ว่าต้อง เราต้องรออีก5 สถานีตามที่จริงบอกใช่ไหม
ใช่
สวนน้ำสวนน้ำสวนน้ำ
เขาไปที่นี่มาแล้วไปที่นี่มาแล้ว
เขาก็ไปมาแล้วเขายังไม่เคยไปอ่ะเขาไปมาแล้ว
เขาก็ไปมาแล้ว
เขารู้ว่าจินไปถ่ายรายการที่นั่น แต่เขาไปเล่นกับเพื่อนเขาที่นั่น มันบอกฝรั่งว่าซอส
Thank you.
ทุกคนเกลียดสถานีอโศกมากเพราะเป็นสถานีโรงเรียนค่ะลงไหมอโศกลงไหม
ไม่ลอง
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าไม่ชอบทำการบ้าน
ใช่ไม่ชอบทำการบ้าน
สถานีโรงเรียนเราจะเลยไปเลยเราไม่ลงนะคะเดี๋ยวเราไปลงสถานีหน้า
Next station พร้อมพงษ์
อยากลง
อยากลองเพราะว่าพร้อมพงษ์ไม่ใช่สถานีโรงเรียน
สถานีร้านอาหาร
ใช่
ซึ่งเราหิวแล้ว
ซึ่งเราก็หิวแล้ว
เอ้ย ลงสถานีโรงเรียนหรือสถานีร้านอาหาร
สถานีร้านอาหาร
อยากลงสถานีโรงเรียนหรือสถานีร้านอาหาร
สถานีร้านอาหาร
ดูเป็นเด็กตั้งใจเรียนกันดีนะ
ครับที่นี่แหละครับสถานีพร้อมพงษ์เรากำลังจะลงตรงเอ็มควอเทียนะครับ เรานัดคุณพ่อไว้ที่นี่
พ่อของคนนี้นะครับ
ครับครับครับ
แต่คุณชื่ออะไรครับ
จริงครับจริง ลิง ลิง ลิงครับใช่ครับลิงครับลิง เขานัดพ่อไว้แต่ตอนนี้ไปไหนไม่รู้เนี่ย
ใช่ไปไหนเนาะ
อยู่นั่นไง
สวัสดีหรือยังครับ สวัสดีคุณ
สวัสดีครับ
วันนี้นั่งรถไฟมารับเพื่อที่จะไปทานข้าวกันใครหิวข้าวบ้าง
เฮ้
นั่งรถไฟมาใครหิวข้าวบ้าง
หิว
พร้อมจะกินยัง
พร้อม
ใครชอบกินอาหารญี่ปุ่น อาหารยุโรป
ไม่เอา
ร้านนี้มีทุกอย่างไปทางนี้ขึ้นรถไฟกันไปเลย โอเค
ครับไป
และตอนนี้นะคะเราก็มาในร้านนะคะ tokiya เรียบร้อยแล้วค่ะ อยู่กับสาวสวยวันนี้ให้เกียรติมากับเราและหลานสาวคนสวยนะคะ ดูจากหุ่นแล้วยืนยันว่าร้านต้องอร่อยแน่นอนโปรตอนพี่แมวสวัสดีค่ะ เด็กๆนะคะ หิวหรือยังคะ
หิวแล้ว
หิวแล้วเพราะฉะนั้นพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ใครชอบกิน lobster บ้าง โปรตอน วันนี้เดี๋ยวเรามี lobster มาให้กินเบนโตะกินไหม
ไม่กิน
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ มันเป็นยังไง
มันมีชีวิต
เฮ้ย มาแล้วค่ะ อันนี้เขาบอกว่า
คืออะไร
main course ใช่ไหมคะ main dish มันคืออะไรคะเนี่ย
เป็นสันคอหมูนะครับ เสิร์ฟบนหินร้อนภูเขาไฟ
อุ้ยห้ามจับหินนะ
อันนี้เราเรียกว่า Pork on the Rock นะคะ
Pork คืออะไร pork
หมูเนี่ยหมูบนหิน
เก่งมาก
Pork on the rock อ่ะเด็กๆดูนะ มัน
เดี๋ยวมันจะฟูขึ้นมาลูก
ร่างสาเกไม่มีนะ
เดี๋ยวมันจะฟูมันจะฟู ว้าว มีควันด้วย แสดงว่ามันร้อน น่ากินมากเลย อันนี้คือ main dish
ค่ะ
ที่เลือกได้
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
มีตั้งแต่หมูมีไก่ มีปลา มี
กินมันเหมือนองุ่นเนี่ยร่างสาเกร้อนเนี่ย
เนื้อสัตว์
มีทุกอย่างนะคะ แต่ว่านี้เป็นหมูสำหรับใครที่ชอบทานหมูก็จะมีความตื่นเต้นของการ decorate
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วถ้ากินหินเข้าไปนะครับ
อ่ะถ้ากินหิน
กินไม่ได้
ใครจะกินหินบ้าง
หินเอาไว้โชว์สวยๆหินมันร้อนนะลูก
อันนี้ก็คืออีก main dish หนึ่งนะคะ ถ้าสมมติว่าใครไม่ชอบทานหมู ก็อยากทานซีฟู้ดก็เป็นอันนี้ มีอะไรบ้างคะพี่แมวอันนี้
ก็อันนี้เนี่ยนะคะ เมนูนี้เราเรียกว่า Seafood Lover
ค่ะ
ก็เป็นการรวมตัวระหว่างกุ้งลายเสือค่ะแล้วก็หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์
ค่ะ ว้าว และแซลมอน
แซลมอนนะคะ
โอ้มาแล้ว อะไร
ล็อบสเตอร์ตัวเมื่อกี้นี้มันกลายเป็นกุ้งล็อบสเตอร์
ว้าว น่ากินจัง โอ้ อันนี้ก็เป็นไฮไลท์อีกอย่างใช่ไหมคะพี่แมว
ค่ะใช่ค่ะอันนี้เป็นเมนูพิเศษของ main course ที่เรามีทุก3 เดือนนะคะ
คือจะเปลี่ยนไปทุก 3 เดือนอย่าง
ค่ะ
3 เดือนนี้เป็น lobster อีก
ค่ะใช่ค่ะ
3 เดือนก็จะเป็น
ฮอกไกโด scallop ค่ะ
ว้าว
นะคะซึ่งฮอกไกโด scallop เนี่ยถ้าเกิดว่าบางท่านที่ไม่เคยทานนะคะ
ค่ะ
ตัว
จะใหญ่มาก
หนึ่งใหญ่ขนาดนี้ค่ะ ทาน2ตัวนี้ก็อิ่มแล้วค่ะ
จะเป็นหอยเชลล์ฮอกไกโดนะคะ ก็จะเป็นอีก
ค่ะใช่ค่ะ
season หนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนื้อแกะ
ค่ะ ค่ะก็จะเป็นเนื้อแกะค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีเนื้อประเภทอื่นที่เอาเข้ามา
พอไม่ให้ลูกค้าเนี่ยเบื่อก็จะได้เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าใครที่อยากจะมาลองนะคะ ใหญ่ขนาดนี้โปรตอนพร้อมไหมคะ
หมดไหมช่วยไหมช่วยไหม
เนี่ยเพื่อนน้องปายอยากจะช่วยไหมคะ Canadian lobster นะคะ
ดูท่าทางแล้วจะไม่พร้อมครับเนี่ย
พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ พร้อมเขารอมานานแล้ว
พร้อม พร้อมพร้อม
เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะเดี๋ยวดาวนะคะ พี่แมวนะคะ น้องโปรตอน น้องจีน้องเบนโตะน้องปลายนะคะ ขออนุญาตลาไปรับประทานอาหารก่อน ส่วนในวันหยุดสงกรานต์นี้นะคะคุณผู้ชมที่อยากจะไปทานข้าวกับครอบครัวนะคะเนาะวันผู้สูงอายุวันครอบครัวนะคะ
ค่ะ
ประเพณีปีใหม่ไทยคุณผู้ชมทางบ้านถ้าดูแจ๋วอยู่แล้วบอกว่าตายละ ฉันอยากจะไป เจอนะคะกับ lobster แบบนี้หรือว่าอาหารญี่ปุ่นนะคะ ที่เป็นสไตล์ฟิวชั่นหลากหลายแบบนี้นะคะ ตอนนี้ให้พี่แมวฝากร้านเลยค่ะพี่แมวอยู่ที่ไหนยังไงคะ
ได้ค่ะ tokiya นะคะอยู่ที่อารีนาเทนทองหล่อซอย10นะคะมีที่จอดรถสะดวกสบายนะคะแล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่าจริงๆแล้วร้านเราเนี่ยเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะคะ
ค่ะ
เป็นร้านอาหารสำหรับครอบครัวจริงๆนะคะ
น่า
เสิร์ฟ8คอร์สรับรองว่าอิ่มค่ะ
อิ่มแน่นอนนะคะ มาได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ วันนี้นะคะ ลูกเด็กเล็กแดงทุกคนก็มากันแล้วมีความสุขมากๆเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวพวกเรานะคะ ต้องขออนุญาต แบบว่าพี่แมวบอกว่ายังมีแค่ยังบางส่วนนะคะยังมีอีกเพราะว่า
ค่ะ
full course นี่มีหลายอย่างเดี๋ยวมีอาหารหวานด้วย
ใช่ค่ะ
เสิร์ฟด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเชิญชวนได้เลยนะคะ ในวันหยุดสงกรานต์แบบนี้หรือว่าวันหยุดกับครอบครัวนะคะ มาที่ tokiya นะคะ
ค่ะ
อารีนาเทนนะคะทองหล่อซอย 10นะคะพี่แมวยินดีต้อนรับทุกท่านเลย
ทองหล่อซอย 10 ค่ะ ใช่ค่ะอิ่มอร่อยในราคาเบาๆนะคะ
นี่ราคาเบาด้วยบอกได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้พวกเราทั้งหมดนะคะ น้องโปรตอนนะคะ น้องปลายอิ่มไหมคะ อิ่มจริงๆค่ะอันนี้มันคือเป็นอะไรมาก่อนลูก
มันเป็นปลาแซลมอนแต่มันหาย